ตอนนี้ก็ 1 ทุ่ม 20 นาทีนะครับผม ก็จะมีรถไฟเข้าสถานีกรุงเทพนะฮะ ก็ที่จอดรออยู่แถวๆ สถานีรถไฟหลวงจิตรลดานะฮะ ก็เป็น ขบวนรถเปล่านะครับผมรถจักรอุลตร้าแมน QSY 5220 นะฮะ ก็เป็นริ้วขบวนรถด่วนพิเศษที่ 23 นะฮะ กรุงเทพอุบลราชธานีนั่นเองเที่ยวกำหนดเวลา 20:30 น.นะทุกคน ก็ ตรงนี้เป็นจุดตัดทางรถไฟถนนศรีอยุธยานะครับ ตรงไปนู่นก็ จุดตัดทางรถไฟแยกยมราชนะฮะ